พูดไปเนี่ย เก็บมา ไป พอเราไม่เดินตาม เดี๋ยวหลุดมือจริงเลย
เจ็บค่ะจริงๆไม่ได้ดู
นั่งอยู่แบบ
อันนี้เติมลมอยู่บอกว่าไป
ถ่ายรูปกันสามคน
ลงไปเซเว่น
ป้อนน้องป้อนไปถ่ายรูปมาเลย
พอใจแล้วแค่นี้แหละ หาเจ็บไม่เป็นไร
เห็นไหมเมื่อกี้ลุก
ลุกเลยลืมเก็บ
ฝีมือใคร
ลืมเจ็บเลย
ลุกขึ้นเลย
ลุกขึ้นเลย
ถ่ายรูปกับบ้านปอเก็บ
นี่ไงมาเลย
อ้าวมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปคือน้องก้า
แดดหมดน่ะทันทีทันทีทันที ทันที
เอาไปเลย
ไปเองไม่ช่วย
อันหนึ่งสอง ลูกค่ะทำรูปหัวใจ
ไปป้าแม่เรียก
ทำรูปนั่นแหละอ่ะหนึ่งเก็บเลย สอง
ไปให้หรอกลับไปกับคุณเลยไปตาม
จนกว่า
หล่อมากเลยเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ปกติไม่ต้องจับโดนบ้า ไปลูกแม่เขารีบแล้ว
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่าย